สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ในกลุ่มเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ หลังจากฝนตกฝนลงมาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีน้ำขังในทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮานะครับ อยู่ศรีสะเกษนะครับผม สำหรับผมมื้อนี้นะครับ ผมสิพามาเก็บหอยเชอรี่นะครับ ไปเลี้ยงต่อไปเจริญพันธุ์นะครับ ในที่ที่เหมาะสมที่ที่มันควรอยู่นะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้จั่งใดก็ต้องทำนานะครับ ทำนาแล้วเราก็ต้องปั่นไถพรวนดินนะครับ อาจจะเฮ็ดให้หอยเชอรี่ตายได้ในบางส่วนนะครับ แล้วก็เหลือได้ในบางส่วนไปกัดกินข้าว กัดกินข้าวที่เราปลูกไปนะครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเก็บครับ เก็บเอาหอยเชอรี่พวกนี้ไปให้ได้ตามความขยันนะครับ <laughs> เก็บออกไปนะครับ นี่มันมีเยอะแยะเลยนะครับ เอาไปเลี้ยงนะครับ ผมเคยเอามาเลี้ยงเทื่อนึงนะครับ บอกแม่แพร่ลูกหลายนะครับ แต่ฝนตกแบบนี้ครับ น้ำมันล้นบ่อ บ่อที่ผมเลี้ยงหอยเชอรี่ ทั้งเลี้ยงทั้งฟักนะครับ มันก็ได้ลงมางานหน้างานนี้นะครับ แล้วมาออกแม่แพร่ลูกเยอะแยะเลยนะครับ ผมก็ต้องมา ผมบ่ได้ดูเอานะครับ ตอนนั้น เพราะว่าผมก็ทำงานนะครับ นี่ที่นี่ก็ได้ออกมาเก็บ <laughs> เก็บลูกหอยเชอรี่นะครับ ไปเลี้ยงต่อนะครับ ตรงใดมีน้ำนะครับ เขาจะขึ้นมาเล่นน้ำแบบนี้ครับ เก็บได้หลายเติบแล้วครับ มาเก็บได้พักหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็จะเก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บไปเรื่อยๆ มีหลายแฮงนะครับ สำหรับคนที่อยากเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ ลองศึกษาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองเอาไปเลี้ยงเองดูนะครับ ผมเคยเลี้ยงนะครับ ผมเคยเลี้ยงแต่ประมาณ 1 ปีที่แล้วนะครับ บ่ได้ดูเอาทีนี้ <laughs> ที่นี่มีเวลาดูค่ะ จะนำไปเฮ็ดใส่บ่อปิดนะครับ โดยบ่ให้มันออกมารบกวน <coughs> พวกพืชไร่พืชสวนนะครับ พวกข้าวนะครับ มีเยอะเลยครับ เก็บไปให้ได้หลายที่สุดก็ดีนะครับ ไปลงบ่อปิดเฮานะครับ พี่ๆที่อยากเลี้ยงที่กำลังศึกษาอยู่ อยากลดต้นทุนในการซื้อพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่นะครับ ก็ลองเฮ็ดคือผมเบิ่งก็ได้นะครับ ลองมาหาเก็บเอาตามทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้นะครับ มีเยอะเลยครับ ผมเชื่อว่าบางทีมันก็บ่มีอีหลีนะครับ แต่บางทีที่มีเยอะแล้ว มันจะเยอะยิ่งๆขึ้นไปครับ เพราะว่าหอยเชอรี่มันออกแม่แพร่ลูกได้เร็วแฮงครับ นี่นะครับ คือยังร่องนี้นะครับ ยังร่องนี้มี เก็บแป๊บเดียวนี่ได้เป็น10ตัวครับ แต่ว่าจะตัวเล็กนะครับ พวกนี้ที่มัน หอยเชอรี่พวกนี้ที่มันมีนะครับ มัน เขาง่ายนะครับ เขาง่ายตั้งแต่ตอนช่วงหน้าแล้งนะครับ สังเกตจากกระดองของมันนะครับ จากเปลือกของหอยเชอรี่นี่ครับ บางตัวจะเห็นลายชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างมาให้ดู นี่ครับ นี่นะครับ มันจะเหมือนมีผิวที่ แข็งแกร่งแล้วนะครับ ในผ่านการเขาง่ายแล้ว ในหอยเชอรี่นะครับ เก็บไปนะครับ ผู้ใดสนใจหรือว่าผู้ใดอยากได้ก็ <laughs> มาเก็บอยู่หน้าผมได้นะครับ <laughs> มีเยอะอยู่นะครับ ลองเลี้ยงเบิ่ง เพราะว่าตอนนี้ กลุ่มหอยเชอรี่นะครับกำลังมาแรงเลยครับ มาแรงเลยนะครับ เลี้ยงไว้บ่เสียหายนะครับ หอยเชอรี่นี่ก็เลี้ยงบ่ยากนะครับ ถ้ามีเศษผักเศษหญ้าก็ เอาวางไว้ให้มันกินนะครับ เก็บแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ได้เยอะแล้วครับ มีหลายครับ หอยเชอรี่ ตัวน้อยๆมันหลายเลยครับ นี่เหมาะแก่การเอาไปลงเลี้ยงครับ คืนฝนตกนะครับตกหนักมีไข่เขียดนะครับ ไข่เขียดหรือว่าไข่ กบไข่หยังผมก็บ่รู้กัน เดี๋ยวให้มันออกแม่แพร่ลูกไปนะครับอันอื่นเราก็เก็บแต่ไข่หอยเชอรี่นะครับ <laughs> อันอื่นยังบ่ทันได้ศึกษาเอาไปฟักเลี้ยงนะครับ ต้อง ศึกษาต่อไปครับ หอยเชอรี่นะครับ มีเยอะแยะเลยครับนี่ เห็นกันชัดๆเลยครับ ใครอยากเลี้ยงก็ลองเก็บไปนะครับ ลองเก็บไปเลี้ยงดู ก็ให้ มันอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ บ่อเฮาใหญ่ส่ำใดเฮาก็เลี้ยงในปริมาณที่เหมาะสมครับ ผมก็บ่รู้คือกันครับว่าปริมาณที่เหมาะสมเท่าใดครับก็กะเอาคำนวณดูนะครับ ลองคิดดู อย่าให้มันแออัดเกินไปเลยอย่าให้มันน้อยเกินไปครับ น้อยเกินไปเราก็จะเปลืองเนื้อที่ครับแออัดเกินไปก็เพื่ออาหารบ่เพียงพอนะครับแหล่งอาหารบ่เพียงพอน้ำเสียเร็วจั่งซี้นะครับ มีเยอะแยะเลยครับ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านไผมีก็ เก็บมาเลี้ยงเล่าประสบการณ์กันนะครับ เก็บแป๊บเดียวนี่ ในมือผมนี่บ่ต่ำกว่า20หน่วยครับ ถ้ามันใหญ่ขึ้นทุกหน่วยก็ ดีไปนะครับ โอกาสรอดมันก็มีสูงนะครับ เพราะว่ามันผ่านการเข้าไงการสมบุกสมบันมาแล้วครับ นี่หอยเชอรี่ที่เขาเคยผ่านการเข้าไงมันจะเป็นแบบนี้ครับ ทั้งหอยเชอรี่หอยขมหอย นา จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าอยู่นี่นี่มีแต่หอยเชอรี่นะครับ ตามที่ดูแล้ว ผมจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไป ในงานหน้านี้ครับมันมีน้ำขังนะครับ น้ำขังเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวจะไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับมาพอ ตรงที่มันหลายๆอีหลีมันก็หลายแห้งครับ <laughs> เราก็เก็บออกไป ไว้เลี้ยงนะครับไปเลี้ยงอย่างเดียวนะครับซ้ำนี่คือสิ <laughs> บ่ทันเป็นตากิน <laughs> กินบ่ได้แล้วครับ ครับ หลายแห้งนะครับผม เก็บออกไป ไว้เลี้ยงไว้กินนะครับ แต่ เลี้ยงมันใหญ่ บ่ได้ขายก็มีความสุขนะครับ <laughs> เลี้ยงไว้ เพราะว่ามันมีนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ หน้าผู้ใด มีน้ำก็ลองไปดูนะครับ จะได้บ่ต้อง ซื้อพงซื้อพันธุ์ หอยเชอรี่นะครับ หรือว่าถ้าบ่มีเวลามาเก็บจั่งซี้หรือว่านาบ่มี ที่นาบ่มี อยู่นาไผบ่มีนะครับ ก็หาซื้อพ่อแม่พันธุ์ได้ครับ ตอนนี้พ่อแม่พันธุ์ที่ผมมีก็ <laughs> บ่ได้ขายนะครับ เพราะว่าเก็บไว้เรื่อยๆนะครับ บางทีก็ ฝนตก <laughs> ฝนตกมันก็ออกจากบ่อนะครับนี่คือตรงนี้นี่หลายแฮงครับ พอมันออกจากบ่อปุ๊บผมก็บ่ได้ตามนะครับ มันก็ลงมาข้างหน้านี่แหละครับ ซึ่งมันหลายแฮงนะครับ ยังเก็บบ่พออยู่ครับนี่ <laughs> จะล้นมือละ เก็บแป๊บเดียวนะครับเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ เก็บไปนำเหียไปนำ นี่ครับเก็บมันไว้ไปเลี้ยงครับนี่ อัน ตัวนี้อาจจะเป็นพันธุ์สีทองครับ หอยเชอรี่พันธุ์สีทอง เปลือกเขาจะออกสีทองทองสีเหลืองนะฮะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับเพราะว่าตอนผมเอาพ่อแม่พันธุ์มาก็มีทั้งสีทองทั้งหอยเชอรี่ธรรมดาตอนเลี้ยงก็เลี้ยงแยกอยู่ครับ <laughs> ฝนตกมาก็บ่ได้ดู เก็บไปเลี้ยง ลดต้นทุนนะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มผลผลิตได้นะครับ เลี้ยงหลายเท่าใดก็ผลผลิตหลายเท่านั้นครับ ดีกว่าบางทีอะ ดีกว่าจะไปฉีดยาฆ่ามัน